มาครับ มากันครับ
พม่ามาแต่ไสครับ
มาแต่เล่าครับ มาแต่สวรรค์เขตครับ
อ่ะ อ๋อมาแต่สวรรณเขต
ปากเขตโอ้ยประมาณปากเขตครับ
อ๋อ มาถอนมันอีเขียวนะครับมื้อนี้ มาครับพามาเบิ่งหัวมันเพิ่น อายุมันนี่ประมาณสามเดือนกว่านะครับบ่ฮอดสี่เดือนนะครับ ตัวนี้ก็หัว เป็นจังไรแน่ครับเจ้าของเจ้าภาพ อย่าเฝ้า ตอบแน่ พอใจไหมครับ หัวซ้ำนี่ ฮะ
ได้ก็ได้อยู่ครับ
แก้วยังมันครับ แก้วน้ำเปล่า
แอล น้ำน้ำอ้อย
โอ้เออแก้วน้ำอ้อยเนาะครับ นี่นะครับ หัวมันเพิ่นเนาะ เป็นจังไรไอ้ปิ
คือครับ
คืออยู่เนาะตึงบ่ครับ
เอาน้ำกระท่อมมา บอกวันได้ครับ
บ่ตึงเนาะ บักฮัม บักสวรรณเขต เป็นจังไรแน่ม่วนอยู่บ่ โอ้ม่วนอยู่ครับ นี่นะครับ อันนี้อันนี้ชื่อปิปินะครับ นั่นก็อาหามนั่นก็อาแตดนะ <laughs> โอเคนะครับผม
ว่ะไม่แตก แป้งไงตะลุง นี่
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มคนล่าฝัน
ขายแป้งนะจ๊ะ
แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝัน
ขอดมเหมาะ
ทุกคนด้วยนะครับ ขอหน่อยครับแป้งเดี๋ยวซอยมันจะกัดผม ซอยมันจะกัดนะดูลุงฟิลเขาทำเขาเป็นพม่าแล้วนะครับพอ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 
เบี้ยวเลยนะ อืมเอาดูหน้าคุณหน่อยว่า
อ๋ออะไร <laughs> อะไร เอาอย่าหัวเราะว่ะหอ เออดูพอน้องกรวดนะครับผม นี่นะ เขาไปเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับผมโคตรใหญ่อ่ะ
อับรถ
จริงๆก็ยางแปดสองห้าทับสิบหกเหมือนกันนะครับแต่ว่า
อันนี้คือ กี่กี่เลย
ไรดีแต่ลงนึงว่าแต่ไรว่าปัญญามายิงตก
อืมไอ้ข้างทีเดาะข้างเทียบพอไปกนะรัดยางกันนั่นเองมันเหรอโอเค
อ๋อ
หาตอนยังไงนี่
นะครับผมมัวแต่พูดภาษาอีสานนะครับเออภาษาซวยนะครับ ก็ จริงๆนี่พูดหลายภาษานะครับแต่แถวบ้านแถวบ้านนี่จะได้เปรียบหน่อยนะครับผมหมู่บ้านผมก็
ทาแป้งนะนะทาแป้ง
ซวยเขมรลาวเยอะนะครับ ก็พูดกันเป็นหมดนะครับ
พม่าด้วยนะ
พม่าด้วย
พม่าด้วยมันบ้า
<laughs>
พม่าด้วยนะ
พม่าจากไหนอันจะคลองลาวสวรรณเขตอยู่นี่เนาะ
งานนี้ เบิกจนยาติงมอตนี่เป็น
น่ะน่ะ
ไอ้มัดซ่านั่นเองสวยแล้วมันบิติมัดไอ้มัดซ่าเอง
นั่งยังในตึงนู้น
อืม
น่ะบาร์ข้างหน้าไตรเกิลนะเนี่ยบาร์บาร์พัดแต่ไอ้ลุดนะอะไรแซงเพลิงยังจะนับนะ อะไรซักขอบนะ
เอายางเจ็ดออกแล้วก็มาใส่ยางแปดนะครับของเขาก็จะดีหน่อยเนาะเขามีตัวนี้ครับ กันโคลนนะครับผม
ผมไม่มีผมไม่ต้อง
ไปเกกว่ะ
หัวดีหัวดี อายุมันเกือบสี่เดือนนะครับผม เกือบสี่สี่เดือนนี่แหละ เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะเอาขึ้นก่อนครับรถคันนี้รถช่างผีนะครับขับโดยพ่อน้องจรวดนะครับ โอ้ หนักเอาเรื่องนะครับผมมันพี่ฟ้านี่เจ้าของดูโอ้ขอแห้งดู ขอแห้งขอแห้ง อือ โอ้ โอ้ หนักมากนะครับ ไป
ทำไมมันเป็นตอง
นู้นคนเหยียบ เราดูสี่พัน แปด ฮะ เลยมาเลย อืม เออเออ แต่จะรถลงบ่ แต่แต่รถแซง นี่ถอยลงมาแรงเลยคันแตดนี่ เดี๋ยวหนึ่งเที่ยว ตอนหนึ่งเที่ยวพอดี ลงนี้เลยแตด นี่ลงนี้เลย เดี๋ยวดูเขียวบางนะครับผมเจ้าภาพนะครับวันนี้ อ๋อเจ้าภาพ
กันแล้วลูกมันออก
ไม่จานล็อก ถ้าจานจานตะบางข้างหน้านิดนึง ตรงเลยตรงเลย เลยยึดไปเลยตัดไม่ต้องเบรกยึดยึดสะพานเอาไว้เลย อ๋อนี่นะครับผม อยากกัดฝุ่นไหม เย็บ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  กัดฝุ่นกัดฝุ่น ฝั่งไหนวะฝั่งนี้ฝั่งนี้เหยียบไหม เอาเอาเอาใส่เลยใส่เลย ลวดลวด แผลเก่าครับแผลเก่า
เชดเลอร์
เอา
เดือนแซ่ อ่าแต่ฮะหมูเดือนแซ่
นี่ก็เต็มที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้เล่นคนเหยียบ ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำงานก่อนนะผม
โอ้จะโผล่ไปแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็จะแปลกตาหน่อยๆนะผม ตอนน้องจรวดใส่ยางใหญ่มาแล้วนะครับยางแปดดำๆเงาๆนะครับ
โอ้ยห้านะครับ
คนละยี่ห้อ <laughs> ไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีเขียวนะครับไม่รู้ว่าไปขึ้นฝั่งไหนอีเขียวนี่ ไปไป
ไอ้พวกนะ ไอ้พวกนะพวกนี้ เอาไอ้พวกนี้
นี่จะลายนี่กับเบิ้ลนี่สรุย นี่ลายแดง เออ ต โน้นข้างหน้าก็จะเป็นลุงฟิวบ้านสี่แยกนะครับผม เดี๋ยวมาดูคันนี้บ้างนะครับ แต่กำลังจรวดมาขุดให้นะครับผม ส่วนผมก็ขอเป็นอู้นะครับ ขอเป็นคนเมืองคนเหนือจัก จักข้าวจักจักกู้ <laughs> ไปแล้ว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 หมดไม่หมดหมดไม่หมด ถ้าผมไม่ช่วยเข็นคงไม่ขึ้นหรอกรถนี้นี่ มันจะย้อนแสงนะครับ ย้อนแสงนะภาพก็จะดำๆหน่อย โอ้
เอาพี่เลย โอ้ย ดังพอเสียง
เป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ หมดแรงเลยครับ
โอ้ ไปพักก่อน